ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล แต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้ง จะสามารถแต่งตั้งเป็นรองนายกเทศมนตรีได้หรือไม่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในประเด็นนี้นะครับ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับ ว่าตนเองเนี่ยสมัครรับเลือกตั้ง แล้วปรากฏว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสทหรือเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ทีนี้นายกเทศมนตรีนะครับที่ได้รับเลือกตั้งเนี่ยจะแต่งตั้งตนเองให้เป็นรองนายกเทศมนตรีได้หรือไม่ ในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ เรามาดูในคุณสมบัติของรองนายกเทศมนตรีนะครับ รองนายกเทศมนตรีเนี่ยเขาได้บัญญัติเอาไว้ว่าจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ทีนี้เนี่ย คุณสมบัติของรองนายกเนี่ยเขาให้ เป็นคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับนายกเทศมนตรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะแต่งตั้ง ผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล มาเป็นรองนายกเทศมนตรีเนี่ยเราจะต้องดูคุณสมบัตินะครับ ประเด็นแรกก็คืออายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต่อมานะครับจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ได้นะครับและและจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ซึ่งพิจารณาแล้วนะครับ ถ้าเรามีคุณสมบัติในการสมัครเป็นสทหรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลได้เนี่ยก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีได้นะครับ แต่ที่มีข้อแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ แล้วก็มีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ได้นะครับ ถ้าคุณสมบัติเหล่านี้ได้ เขาก็ไม่ห้ามนะครับ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลแล้ว ไม่ได้รับเลือกตั้งก็สามารถแต่งตั้งมาเป็นรองนายกเทศมนตรีได้นั่นเองนะครับ